วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ เจ้า TOYOTA C-HR หนึ่งจุดแปด เอช วี Hybrid คันนี้นะครับผมออกใหม่ป้ายแดงก็ล้านกว่านะครับ ตัวนี้เราขายอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท นะครับ ย้ำอีกทีนะครับว่า เจ็ดแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมเช่นเดิมนะครับ ที่อาระยะยนตรกิจสาขาหนองคกที่นี่นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ เจ้า TOYOTA C-HR หนึ่งจุดแปด เอช วี Hybrid คันนี้นะครับผม โลโก้นะครับโลโก้ <coughs> โลโก้จะมีครอบสีฟ้านะครับ ตัวนี้บ่งบอกสัญลักษณ์ว่าเป็นตัวไฮบริด นะครับผมนะครับรถรุ่นนี้นะครับ เป็นรถที่ แบบบอกว่าได้ดีไซน์นะครับ ดีไซน์มานะครับ ให้ปราดเปรียว โฉบเฉี่ยวนะครับ สวยงามนะครับ โดยไฟหน้านะครับเป็นไฟนะครับดวงไฟโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็มีนะครับหลอดไฟสูงอัตโนมัตินะครับ <coughs> ไฟเลี้ยวนะครับเป็น แอล อี ดี นะครับเป็นหลอดนะครับ แล้วก็มี daylight นะครับ daylight ตัวนี้ นะครับส่วนด้านล่างจะเป็นไฟตัดหมอกนะครับ อ่าเป็นแบบหลอดอยู่นะครับ เป็นแบบหลอดนะครับ หลอดปกตินะ <coughs> นะครับคันนี้ พร้อมเซ็นเซอร์นะครับ ตัวหน้าเซ็นเซอร์ตัวหน้า นะครับ แล้วก็จะมีเรดาร์นะครับ จับ อยู่ภายใน โลโก้ตัวนี้ นะครับ มาดูนะครับด้านนี้นะครับ นะครับบ่งบอกด้วยสัญลักษณ์นะครับไฮบริดอ่าตัวนี้นะครับไฮบริด กระจกมองข้างนะครับแกมไฟเลี้ยวนะครับ ตัวนี้ ครอบด้วยโครเมียมนะครับ ออกแบบสวยหรูล้อแม็กอ่าล้อแม็กนะครับ เป็นล้อแม็กอลลอยนะครับ ขอบ สิบเจ็ด นะครับ ใช้ยาง สองหนึ่งห้า นะครับทั้ง หกสิบ อาร์ สิบเจ็ด นะครับผม สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ดูด้านข้าง นะครับ ด้านข้าง นะครับ ตัวนี้ครอบแต่งนะครับ ให้อย่างสวยงามเลย นะครับ อ่าด้ามเปิดประตูนะครับ ก็เป็นสีเดียวกันกับรถ นะครับ เป็นสีเดียวกันกับรถเลย นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้ามเปิดตรงนี้นะครับผม อ่าออกแบบมานะครับ ไม่เหมือนใครนะครับ บอกเลยก็ว่าได้เนาะ นะครับ ส่วนไฟท้ายอ่าดูไฟท้ายก่อนนะครับไฟท้ายสวยมากเลย นะครับบ่งบอกเลยนะครับเป็นตัว C นะครับเป็น C เป็น ไฟ แอล อี ดี นะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวนะครับ อ่าเป็นหลอด แอล อี ดี นะครับทั้งเซตเลยตัวนี้นะครับบ่งบอกให้กับโลโก้นะครับ ซี เอช อาร์ ตัวนี้ นะครับผม ด้านหลังอ่ามีที่ปัดน้ำฝนนะครับสปอยเลอร์ นะครับสปอยเลอร์หลังออกแบบได้สวยงามเลยนะครับมีช่อง นะครับช่องลมแล้วก็มีไฟนะครับ ไฟเบรก สวยงามครับออกแบบได้ลงตัวนะครับรุ่นนี้ มาดูนะครับ ด้านท้าย ช่องเก็บสัมภาระนะครับ ก็โอเคนะครับเก็บกระเป๋าเดินทางได้ นะครับผม <coughs> ดูนะครับอ่าส่วนล้อหลังนะครับ ล้อหลังนะครับแม็กก็ร้อยขอบสิบเจ็ดเหมือนกันนะครับ แถมนะฮะมีดิสเบรกด้านหลังด้วยนะครับช่วย นะครับในระบบเบรกที่ดีขึ้นนะครับ ให้เบรกได้กระชับขึ้นเบรกได้ดีขึ้นกว่าเบรกดรัมทั่วไป นะครับส่วนรูปแบบฝั่งนี้นะครับเหมือนกัน นะครับอ่าเรามาดูภายใน ภายในคันนี้นะครับผมอ่าครับกุญแจตัวนี้นะครับ นะครับจะมีอยู่สามปุ่มนะครับปุ่มล็อกปลดล็อกแล้วก็ เสียงนะครับการขโมยนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะมีโลโก้นะครับ โตโยต้านะครับแล้วก็มี เส้นลายสีฟ้าที่บ่งบอกเป็นไฮบริดนะครับแล้วก็เขียนว่า Toyota ซี เอช อาร์ นะครับผม <coughs> กีเดตัวนี้นะครับกดปุ่ม Push Start นะครับเหยียบเบรก กดปุ่ม Push Start ตอนนี้รถได้นะครับ ทำการสตาร์ทเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยใช้ระบบของแบตเตอรี่ในการสตาร์ทนะครับจะไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์ นะครับผมส่วนหน้าจอ
นะครับ
มีเช็คที่ปั๊มน้ำมันห้างสรรพสินค้าพื้นที่ที่จอดรถนะครับโรงแรมร้านอาหาร ตู้ เอ ที เอ็ม นะครับโรง ความบันเทิงโรงพยาบาลนะครับอื่นๆได้เยอะแยะมากพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเพิ่มเสียงลดเสียงปกติครับมีโหมด
มาย
<coughs> รับสายวางสายนะครับอ่าตรงนี้นะครับฝั่งขวามีทริป นะครับมีย้อนกลับแล้วก็มีปุ่มโหมดนะครับทิศทาง
ส่วนตัวนี้อ่าสวยงามมากไม่เหมือนใคร นะครับไฟภายในเก๋งนะครับ อ่าเปิดประตูนะครับหรือจะเปิดซ้ายอ่าซ้ายขวานะครับ ตัวนี้ไม่สามารถกดได้นะครับ นะครับม่านบังแดดนะครับมีกระจกอ่ามีไฟให้พร้อมนะครับเมื่อเราเปิดกระจกถ้าปิดกระจกก็ดับนะครับอัตโนมัติ นะครับหรูหรา รุ่นอื่นอาจจะไม่มี ฝั่งนี้เหมือนกันนะครับ อ่า
เห็นไหมครับ ถ้าออกนะครับ ออกใหม่ป้ายแดงก็ล้านกว่านะครับ ตัวนี้เราขายอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท นะครับ ย้ำอีกทีนะครับว่า เจ็ดแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ รถตัวนี้เป็นไฮบริดนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ทักมาในเพจอาระยะยนตรกิจสาขาหนองคกได้เลย หรือนะครับจะโทรสอบถามนะครับผมโดยตรงได้เลยที่เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ หก ห้า สาม เก้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ นะครับ สำหรับคลิปนี้วันนี้นะครับ ผมก็ขออนุญาตนะครับ ลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็พบกันคลิปหน้านะครับผมยังไงก็อย่าลืมนะครับ ชอบถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้เราด้วยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ มีโปรโมชั่นดีๆอีกเพียบอีกมากมายนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ